สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับวันจันทร์ที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรีครับก็เป็นพระเอกขี่ม้าขาวนะครับ เข้ามาช่วยกู้ภาพลักษณ์ ให้กับกระบวนการยุติธรรมของไทยนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเละเป็นโจ๊กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตำรวจอัยการ ศาลด้วยนะครับ โอ้โหเรียกว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชามา เรียกว่ามาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวครับก็ โพสต์นี้จาก Twitter นี้จากคุณวาสนา นาน่วมนะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผม จะได้ ดู พลเอกประยุทธ์มา เป็นพระเอกขี่ม้าขาว นะครับเพราะว่า เละกันไปแล้วนะครับโอ้โห ไม่ว่าตำรวจอัยการไปกันใหญ่เลยครับ ขนาดอาจารย์กฎหมาย นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ก็ออกมา เรียกว่า ไม่ ไม่ชอบมาพากล สังคมจับตาเอามาดูคุณวาสนาทวีตข้อความนี้นะครับบิ๊กตู่เล็งรื้อคดีบอสให้คณะกรรมการศึกษาอำนาจตามกฎหมายทำได้ไหม ยอมรับติดตามข่าวนี้มาตลอดแต่ผมไม่ได้ตัดสินใจมันอยู่ในใจ อยู่ เผยยังคาใจพยานตายเหมือน กับสังคมเลยสั่งชันสูตรศพใหม่ ถ้าไม่มีอะไรก็จบนี่ครับ เรียกว่างานนี้เป็นพระเอกขี่ม้าขาวเลยนะครับ ตำรวจอัยการ โล่งใจเลยอ่ะมาดูหน่อยนะครับที่คุณวาสนา นาน่วม เขียนนะครับอือหือ เรียกว่ามาเบรกกระแสสังคมอย่างนั้นนะ ครับก็ คุณวาสนาหกนาทีที่แล้วนะครับบิ๊กตู่เล็งรื้อคดีบอส ให้คณะกรรมการศึกษาอ่านตามกฎหมายทำได้ไหมยอมรับได้ติดตามข่าวนี้มาโดยตลอดแต่ผม ไม่ได้ตัดสินใจมันอยู่ในใจ เผยยังคาใจพยานนะครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมให้สัมภาษณ์ถึงการประชุมของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายของคดีบอสอยู่วิทยาที่มีนายวิชามหาคุณเป็นประธาน นะคุณวิชานี่เคยตรวจสอบคุณทักษิณนะฮะ คตสใช่ไหม เป็นประธานครั้งแรกในวันนี้ พลเอกประยุทธ์บอกว่าผมคงไม่ได้ก้าวเข้าไปล่วง เพราะผมอยู่ฝ่ายอำนาจบริหาร ชุดนี้เป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงถ้าเสนออะไรมา ที่ผมหากอยู่ในกรอบผมจะทำได้ผมก็จะทำ ซึ่งต้องดูต่อไปว่าทำไม จึงมีฝ่ายกฎหมายฝ่ายปฏิรูปกฎหมายเข้ามาด้วย ต้องดูว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรขั้นตอน ทำให้เกิดปัญหาหรือไม่ผู้สื่อข่าวถามว่านักวิชาการเสนอให้ นายกใช้อำนาจรื้อคดีจะทำได้ไหมพลเอกประยุทธ์กล่าวยอมรับว่ากำลังให้ศึกษาดูกรรมการอยู่ว่าผมสามารถรื้อได้ไหม วันนี้อยู่ในขั้นตอนกฎหมายทำให้เกิดข้อเท็จจริงว่า อยู่ใน ขั้นตอนไหนใครเป็นผู้รับผิดชอบอำนาจมันคนละอำนาจกัน เมื่อถามว่าการที่นายกสั่งอายัดศพนายจารุชาติมาทองหนึ่งในพยาน คดี แสดงว่ามีการตายมีความผิดปกติใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไม่ใช่ แต่ผมฟังมาจากสื่อสังคมประชาชนที่ให้ความสงสัยผมจึงต้องทำให้เกิดความชัดเจนเท่านั้นเอง และในฐานะที่ผมมีอำนาจควบคุมตำรวจผมก็สั่งตำรวจไปว่าทำได้หรือไม่ต้องไปคุยกับญาติ ว่าตกลงหรือไม่เรื่องมันเผาไปได้วันหน้าได้หรือไม่หรือ ผ่าศพพิสูจน์ดูว่ามีหลักฐานอะไรหรือไม่ถ้าไม่มีก็จบตรงนั้นคือต้องลดปัญหาต่างๆที่พูด กันลงมาด้วยข้อเท็จจริงเมื่อถามว่าคดีนี้สู่การพิจารณาเป็นคดีพิเศษได้หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า เขา คงพิจารณาถึง เดี๋ยวเขาพิจารณาเขาคงพิจารณากรรมการต้อง มาก่อน กรรมการก็ต้องว่ามา เมื่อถามว่าจากกรณีที่ มีข่าวนายกได้ติดตามมาโดยตลอดเห็นว่าข้อพิรุธเช่นกันหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวยอมรับว่าได้ติดตามข่าวนี้มาโดยตลอดผมไม่ได้ตัดสินใจมันอยู่ในใจและ ยังพูดอะไรไม่ได้เพราะเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมนะครับ นี่คุณวาสนา นาน่วมนะครับทวีตเมื่อหกนาทีที่แล้วมีคนตอบกลับมาบอกเป็นละครไปนะครับ นี่ฮะ ทวีตเมื่อสิบนาทีที่แล้วเองนะครับ สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับ อ่ะเราก็ต้องดูนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จะอย่างไรนะครับ หลังจากที่รับเงินบริจาคไปแล้วสามร้อยล้านถ้าเป็นหนังนี่ ถ้าเป็นหนังนี่โอ้โห ถ้าเป็นหนังนี่คงจะสนุกมากเลยนะครับ แต่นี่ว่าคือชีวิตจริงนะครับ ก็ต้องดูว่ากระบวนการยุติธรรมประชาชนจะเชื่อถือแค่ไหนตอนนี้ตำรวจ กับอัยการ เละเป็นโจ๊กไปแล้วครับ <laughs> สังคมไม่เชื่อแล้วนะครับสังคมไม่เชื่อ นะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ขอบคุณข้อมูลจากคุณวาสนา นาน่วมนะครับ บันทึกไว้ไว้เป็นประวัติศาสตร์ ของสังคมไทยนะครับที่ กระบวนการยุติธรรมไม่ได้รับความเชื่อถือเลย จากการที่ <coughs> ลูกเศรษฐีมหาเศรษฐีอันดับโลก อัยการสั่งไม่ฟ้องสักคดีหลังจากที่มีคนตาย และ มีสารโคเคน ในในร่างกายที่บอกว่าเกิดจากการทำฟัน และหมอฟันบอกว่าเลิกใช้ไปแล้วเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ